ค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับสู่คณิตครูพี่เอื้อง สถาบันที่สอนคณิตศาสตร์ผ่านวิธีการเรียนที่ถูกต้อง เหมาะสำหรับนักเรียนมปลายที่อยากเข้าหมอทันตะวิศวะแล้วก็คณะสายวิทย์นะคะ นักเรียนวันนี้นำโจทย์จาก PAT หนึ่งมาให้กับนักเรียน แต่ว่าฝึกทำเองก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ก็ข้อนี้เขาให้ cos ทีต้ากับเรานะ แล้วก็บอกช่วงของทีต้ามานะ แล้วก็ถามหาตัวนี้ค่ะร้อย cot ทีต้าส่วนสอง cosec ทีต้าส่วนสองไซน์ห้าทีต้าส่วนสองนะ โอเคเราก็มาดูกัน เดี๋ยวเราลองมาจัดรูปกันก่อนสักนิดนึงก่อนที่จะแบบแทนค่าแทนค่า จัดรูปก่อนหน่อยนึงนะคะ อ่ะตัวนี้หนึ่งร้อยก็หนึ่งร้อยใช่ไหม แต่ว่า cot เนี่ยมันคืออะไร cos ส่วนไซน์ใช่ไหม มันก็คือ cos ทีต้าส่วนสองส่วนด้วยไซน์ทีต้าส่วนสองนะ แล้วก็ cosec คืออะไร ส่วนกลับของไซน์ใช่ไหม เป็นหนึ่งส่วนไซน์ทีต้าส่วนสองนะ แล้วก็อันนี้นะคะก็เหมือนเดิมเนาะอาจเป็นไซน์ห้าทีต้าส่วนสองไปก่อนนะคะ แต่ตัวคูณกันอยู่แบบนี้ อ่ะ ทีนี้ก็มาต่อค่ะ ยังไงต่อดีนักเรียน อ่ะ ตัวนี้นะคะก็กลายเป็นไซน์กำลังสองทีต้าส่วนสองใช่ไหมตัวส่วนของเราไซน์กำลังสองทีต้าส่วนสองค่ะ ตัวข้างบนจะเห็นว่ามันเป็นไซน์ cos ใช่ปะแต่ว่ามุมคนละมุมกันเนาะ โอเค ไม่เป็นไรก็คนละมุมก็ไม่เป็นไรใส่ไปก่อนห้าไซน์ทีต้าส่วนสองกับ cos ทีต้าส่วนสองแต่มันก็ยังมีสูตรใช่ไหม การที่ไซน์ A cos B เนี่ย ก็เป็นคนละคนละคนละมุมกัน แต่ว่ามันมีสูตรว่าอะไรสอง sin A cos B ใช่ปะสอง sin A cos B เราก็เลยเติมสองทั้งบนและล่างเข้าไปแบบนี้นะคะสอง sin A cos B คืออะไร sin sum บวก sin diff ใช่ไหมอ่ะ กลายเป็นเท่ากับหนึ่งร้อยนะคะ คูณอยู่กับ sin sum ก็คือ อ่านี้บวกกันนะห้าทีต้าส่วนสองบวกกับทีต้าส่วนสองใช่ไหมแล้วก็บวกกับ sin diff ก็คือนี่ difference นะ diff อันนี้ลบกันตามสูตรนะคะสอง sin A cos B ก็คือ sin A บวก B บวกกับ sin A ลบ B โอเคไหมอ่ะข้างล่างสอง sin กำลังสองทีต้าส่วนสองนะคะ ก็เนื่องจากว่าเรารู้แต่ cos ทีต้าเนาะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวนี้นิดนึง เปลี่ยนเป็นยังไงดีคะ เปลี่ยนเป็นอะไรดี อ่ะจากที่เรารู้ว่า cos สอง เอ อ่ะมันคือแปลงให้อยู่รูปสูตรของ sin ซิ คืออะไรหนึ่งลบสอง sin กำลังสอง a ใช่ไหมคะ สูตร cos สอง เอ <laughs> อ่ะทีนี้หนึ่งลบสองไซน์กำลังสองของทีต้าส่วนสองล่ะ นะ อันนี้ a อันนี้เป็นสองเท่าของ a นะ อันนี้เป็นทีต้าส่วนสอง อันนี้ก็เป็น cos ทีต้าใช่ไหมคะ อุ้ย จะเติมสองทำไมเป็น cos ทีต้าเฉยๆนะคะ ดังนั้นเราก็ย้ายข้างเฉยๆ เราก็ได้ว่าอ่ะฉะนั้นเนี่ยสองไซน์กำลังสองทีต้าส่วนสองก็คือหนึ่งลบกับ cos ทีต้าใช่ปะ นะคะ ก็ตัวข้างล่างก็เลยเป็นหนึ่งลบ cos ทีต้านะ อ่ะ ไม่ยากนะ ทีนี้ก็กลายเป็นหนึ่งร้อยนะคะ คูณอยู่กับ อันนี้บวกกันได้เท่าไหร่เนี่ยหกส่วนสองก็เป็นสามทีต้านะ ไซน์สามทีต้า แล้วก็บวกกับอันนี้ค่ะสี่ส่วนสองก็เป็นสองทีต้านะไซน์สองทีต้านะ แล้วก็ส่วนด้วยเนี่ยหนึ่งลบ cos ทีต้า ใช่ไหม เออเนี่ยตอนนี้มันก็ไซน์สามทีต้าไซน์สองทีต้า cos ทีต้าเราหาได้หมดแล้วถูกปะเพราะว่าเรารู้ เพราะว่าเรารู้ตัวนี้ ที่เหลือนี่ก็ เดี๋ยวเราเอามาแทนค่าก็ไม่ยากแล้วโอเคไหมคะ อ่าก็มากัน อ่าเดี๋ยวลบตัวตัวนี้แล้วกัน ขอลบตรงนี้แล้วก็ขอลบตรงนี้เลยนะ อ่าขอลบตรงนี้นะ ไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็มาคิดเนี่ยหาแต่ละตัวแล้วก็มาแทนค่าในบรรทัดนี้ก็จบแล้วค่ะนักเรียน อ่ามา ไหนไหนไหนนักเรียนมาพิจารณา quadrant กันก่อน อันนี้ต้องระวังนะว่าทีต้าเนี่ยอยู่ระหว่างพายกับสองพาย quadrant ไหนพายกับสองพายเนี่ยสามสี่ใช่ไหม สามสี่แต่ว่า แต่ว่า cos ทีต้าเป็นบวก cos ทีต้าเป็นบวก quadrant ไหน quadrant สี่ถูกไหมต้อง quadrant สี่นะ cos ทีต้าเป็นบวกนะ cos กับ sec เนี่ย quadrant quadrant สี่นะแสดงว่าสี่กับหนึ่งอะนะเออแต่ว่าอันนี้ก็เลยแสดงว่าอยู่ใน quadrant สี่โอเคไหมทีต้าอยู่ใน quadrant สี่แสดงว่า ถ้าเกิด quadrant สี่เนี่ยเดี๋ยวถ้าไซน์จะเป็นอะไร ไซน์จะเป็นลบใช่ไหมคะโอเคเราก็มานะ อ่ะชิดฉากเป็นสามส่วนห้าใช่ไหม ชิดฉากสามส่วนห้าอันนี้เราก็เติมสี่เข้าไปนะสาม สี่ ห้า ไซน์ทีต้าค่ะนักเรียนไซน์อุ้ย ฉะนั้นไซน์ทีต้าข้ามฉากใช่ไหมสี่ส่วนห้าแต่ว่าเราอยู่ใน quadrant อะไร quadrant สี่ถูกไหม quadrant สี่เพราะว่าอยู่ในช่วงนี้แล้วก็ cos เป็นบวกแสดงว่า quadrant สี่ ไซน์เป็นลบนะคะลบสี่ส่วนห้า เราก็มาหาไซน์สองทีต้าเก็บไว้ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวไม่ได้ใช้นะคะอ่ะลบลบลบ ไซน์สองทีต้าก็คือสองไซน์ทีต้า cos ทีต้าแทนค่าเลยดีกว่า สองไซน์ทีต้าแล้วก็ cos ทีต้าก็คือสามส่วนห้านะคะ นักเรียนก็คิดเลขออกมาเลยนะใช้ skill การคิดเลขขั้นสูง <laughs> ลบยี่สิบสี่ส่วนยี่สิบห้า อ่าแล้วก็ไซน์สามทีต้าจำสูตรได้เปล่า ต้องจำนะคะสามไซน์ทีต้าลบสี่ไซน์กำลังสามทีต้า สามไซน์ทีต้าลบสี่ไซน์กำลังสาม ทีต้านะ นั้นก็แทนค่าสามไซน์ทีต้าอ่าลบสี่ส่วนห้านะลบกับสี่นะคะลบสี่ส่วนห้าทั้งหมดยกกำลังสามแบบนี้นะใช้ skill คิดเลขของนักเรียนออกมาลบสี่สี่ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ เท่ากับลบสี่สี่ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะเสร็จแล้วนักเรียนก็เอาเนี่ยแต่ละตัวไปแทนค่ะ นักเรียนก็ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ละเอาไปแทนค่าในสมการนี้ก็จบแล้วนักเรียนอ่ามา หนึ่งร้อย คูณอยู่กับ ไซน์สามทีต้าเท่าไหร่ลบสี่สี่ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลบสี่สี่ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะบวกกับไซน์สองทีต้าเท่าไหร่ลบยี่สิบสี่ส่วนยี่สิบห้าแทนลงไปเฉย นักเรียนก็แทนค่าลงไป ส่วนด้วยหนึ่งลบกับคอสทีต้าสามส่วนห้า นะที่เหลือก็เป็นการคิดเลขค่ะโบบาโบบาออกมาเลยได้ออกมาลบสามร้อยยี่สิบแปดเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ จบแล้ว
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.